ตั้งเตา เอา300เบค300พอ เดี๋ยวพอ300เราก็ใส่เข้าไปเลย วันนี้ก็คือกราโนล่ามากับ ไม่มีอะไรมากกราโนล่าเนี่ยนะ ใช้กินเล่นก็ได้ ใช้ กินกับ overnight oat แล้วก็ อยากกินกับอะไรก็กิน โอเคไหม โอ้โห ทำไม เหนื่อยทำงานบ้าน เริ่มต้นด้วยพระเอก ใช้ roll oat เหมือนเดิม อย่าใช้ quick oat ใส่ไปประมาณ2 cup ก็คือพอมันเป็นพระเอกใช่ป่ะ เราก็ใส่เยอะที่สุด ป๊าบป๊าบป๊าบคือประหยัดและประหยัดสุดเลยอันนี้ อ่ะ ใส่เท่าไหร่เนี่ย2 cup กะเอา พอ2 cup ปึ๊บ chia seed ตามชอบ ประมาณ ครึ่ง cup ครึ่ง cup เสร็จ pumpkin seed ก็คือ เมล็ด ตา ฟักทอง ก็ใส่ไปตามชอบ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยแล้วแต่เลย อ่ะ ถ้าใครมีสไลด์อัลมอนด์ก็ใส่สไลด์อัลมอนด์มีทั้งลูกก็ใส่ทั้งลูก มี silver ก็ใส่ silver ก็ถั่วอะไร มีถั่วอะไรก็ใส่ไปเนาะ ตามนี้ ใส่เท่าไหร่ก็ใส่อยากใส่เท่าอันนี้รอ เดี๋ยวเราก็เอาไป bake ให้มันสุก จริงๆเรากิน walnut milk มาจาก raw walnut อยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ต้องกลัว เพราะเราก็กินนมแบบดิบๆ ก็ เมล็ดทานตะวันใส่ไป ตามชอบ ใส่ flaxseed ด้วยก็ได้ แต่ถ้าอยากให้มันนิ่มก็ อาจจะแช่น้ำก่อน แต่นี่ไม่แช่พออ่ะ flaxseed พอไหม ไม่พอใส่อีก ผลไม้เนี่ย เดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังก็ได้ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน จะใส่เลยก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วแต่ไงก็ได้ อ่ะ แห้ง ของแห้งไปละ ใส่นี่ดีกว่าสวยๆ เฮม เม็ดกัญชงนั่นเอง กำลังฮิต แต่ไม่มีใครเขาใส่กันนะ แต่เราใส่ทำไม เป็นไรเนี่ย อันนี้เป็นไร ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเราไม่เคยใส่ ซินนามอนไป ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ โอเคไหมไม่ชอบไม่ต้องกิน โมโหทำไม โมโหทำไมวะ ใส่วานิลลา ใส่ตามชอบ ปกติก็1ช้อนชา ก็ใส่ไตฮินี่ด้วย เราเพิ่งทำ ใส่ไตฮินี่ไป ตามนี้ ไม่ดำก็ไม่รู้เพราะว่าไหม้นั่นเอง ของแห้งของเปียก ปกติเขาจะใส่เมเปิลไซรัปใช่ไหม พวกแบบวีแกน พร้อมแล้ว 300 เดี๋ยวเราคนก่อน ไม่ต้องมาสนใจ อยากหวานเท่าไหร่ก็หวานไป เราไม่ใส่เมเปิลไซรัปหรือว่าน้ำผึ้งนะ เราใส่ coconut syrup มันแบบว่ามันละมุนนะแก มันละมุน หวานละมุนไม่แหลมเจี๊ยบเหมือนอะไรเหมือนน้ำผึ้ง ก็คนไป ลืมอะไรปะวะ น่าลืมอะไรนะ ที่ใส่ไตฮินี่เนี่ยก็คือเพิ่มความมัน เพราะว่าไตฮินี่เราแอบใส่น้ำมันมะกอกไปตอนเราทำนะ ตอนเราปัดนะเราแอบใส่ olive oil ไป ก็คนให้เข้ากัน จริงๆมีธัญพืชอะไรก็ใส่ไปได้หมดนะ อย่างถ้าเกิดว่าไม่เป็นวีแกนเขาก็จะใส่น้ำผึ้งใส่ไข่ขาว เหมือนคนไทยเรียกไอเนี่ยว่า คุกกี้ธัญพืช แต่ฝรั่งก็คือ granola เราอยากให้หวานอีกเราก็ใส่อีก ไม่เป็นไร ไม่ว่าขนมหวานแค่ไหน เราต้องตัดด้วยเค็ม สัก ครึ่งช้อนชา จะอร่อยขึ้นมาเลย จริง ไม่เชื่อใช่ไหม transfer เพื่อเบคเราตั้งไว้300 เดี๋ยวเราจะเบคที่ 320 นาที เรียบร้อย อันนี้เป็น parchment paper นะ หรือว่าจะใช้แบบซิลิโคนก็ได้ ใช้ได้หลายรอบ แต่อันนี้ถ้ามันไม่ไหม้ไม่อะไรก็ใช้ได้หลายรอบเหมือนกันนะ ไป Kitchen Time 20 ระหว่างนี้เราก็ล้างของเก็บนั่นเก็บนี่ไปเรื่อยเดี๋ยวก็20นาทีแป๊บเดียว เนาะเดี๋ยวกลับมา 3 2 1 มา20นาทีแล้ว เราออกมาดูซะหน่อยใช้ไม้กลับมันแบบนี้นะ อ่ะมันยังไม่เป็นสีทอง อ่ะเราออกมาแล้วนะ เราก็กลับไปแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ มันไม่หวานนะแอบชิมก็เดี๋ยวเราใส่เรซินกับแครนเบอรี่ไปแล้วกันนะ จะได้หวาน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  อ่ะ ไปต่ออีก15นาทีเดี๋ยวมาดูใหม่ อีก15นาทีครบแล้ว <coughs> เย็นก่อน อ้าว อิหยังวะ มันก็ไม่สีทองเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวดูสิ แต่อย่านานกว่านี้เลยเดี๋ยวไม่ เราจะชิมก็มันก็จะไม่กรอบนะต้องรอเย็นสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาชิม มันยังไม่กรอบนะ <coughs> เดี๋ยวไปทำนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมา ก็คือว่ามันก็จะกินได้เราอาจจะเพิ่ม maple syrup ไป ในทุกๆสิ่งที่เราจะกิน เราอาจนี่ได้แล้ว เป็นอย่างนี้ นะ ก็ อาจจะใส่นมเข้าไปอันนี้อาจจะเป็นนมเข้า อาจจะกินเปล่าๆหรือว่า กินแบบซีเรียลตอนเช้าก็ได้ นี่ทำเล็กๆเล็กๆเพราะว่าเรากินคนเดียวนะ เพราะเราทำให้ดูหลายอย่าง นี่ ก็กินเป็นซีเรียล ไม่งั้นก็โปะบนโยเกิร์ต โยเกิร์ต dairy free นะ น่ากินไหม หรือไม่ก็ เป็นกินกับ overnight oat แบบนี้ แค่นี้แหละ ทำให้ดูแล้วก็ทำให้กินด้วย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าบ๊ายบายนะ กินเล่นๆ กินเป็นอาหารเช้าอะใช้คายซีเรียลแล้วก็ กินกับโยเกิร์ตหรือว่า overnight oat ก็ได้ ไปแล้วบ๊ายบาย น่ากินไหมอร่อยนะ ดูละครด้วย นี่ เห็นไหม กินกันดีกว่า